Good luck with that.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ dceu เหมือนเดิม แน่นอนว่าช่วงนี้มีแต่ข่าวของซูปเปอร์แมนแน่นอน ตัวอย่างสุดท้ายมาแล้วของซูปเปอร์แมนในชื่อ Ticket on Sale และข่าวเล็กๆน้อยๆของ Snyderbot ก็เป็นข่าวที่ไม่รู้ว่าตอนแรกจะทำออกมาดีไหมกับกลุ่มแฟนคลับกลุ่มหนึ่งในแพลตฟอร์ม Reddit ได้ออกมาปลุกปั่นภาพยนตร์ซูเปอร์แมนที่จะมาในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ โดยเขียนว่ายืนขึ้นและต่อสู้เพื่อ Snyderverse ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ต่อสู้เพื่อ Snyderverse ของเราในวันเปิดตัวของซูเปอร์แมนตัวปลอม นี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อสร้างความแตกต่าง หนึ่ง โพสต์สปอยไปทั่วทุกที่ผู้คนจะไม่ดูหรือสนุกกับเรื่องนี้หากมีสปอย สอง ให้คะแนนแย่ๆในเว็บไซต์รีวิว เรารู้แน่ว่าพวกกันบอทจะโพสต์รีวิวเชิงปลอมๆ ดังนั้นเราจึงต้องบอกความจริงกับผู้คนและให้คะแนนตามความเป็นจริงเพื่อชดเชยอคติ สาม จองตั๋วออนไลน์แต่ไม่ต้องทำการซื้อให้เสร็จสิ้น เมื่อเลือกและจองตั๋วแล้วระบบจะนำตั๋วออกจากกลุ่มเป็นระยะหนึ่ง ซึ่งหมายความว่ามีโอกาสที่กันบอทจะไม่ทำการซื้อตั๋ว พร้อมทิ้งท้ายว่ากันยิงนัดแรกและฆ่า Snyderverse และนี่คือโอกาสของเราที่จะต่อสู้กับเขาอีกครั้ง โดย jame gun ก็ได้มาบอกถึงเรื่องนี้ผ่านแพลตฟอร์มเทรดนะว่า ผมคิดนะว่าเรารอดแน่นอน พร้อมย้ำว่าแฟนคลับไม่กี่คนไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก ปัญหาแค่นี้คงไม่กระทบหนักและส่งผลต่อภาพยนตร์อยู่แล้ว เท่าที่เรานั่งอ่านๆผ่านสัมภาษณ์ของ Rolling Stone ถึงเรื่องนี้ jame gun ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรเป็นพิเศษ เพราะมองเผินๆว่าเป็นเพียงแค่เรื่องขบขัน ตรงตามที่เขาบอกผ่านเทรดเลยนะ อีกอย่างถ้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ก็คงเป็นเพียงพวกการโพสต์ปั่นๆ ออกมาแนวขำๆออกมาเล่น พออ่านก็ตลกดีนะ ดูเหมือนกับพวกนี้มันไปดูหนังกันมาแล้ว แล้วบอกว่าหนังไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ เหมือนกับว่าเขาเข้าไปดูแล้วรู้ว่าหนังแม่งไม่ดีแล้วมาเปิดเผยความจริงอ่ะ เออ ก็มองว่าเป็นเรื่องขำๆแล้วกัน ส่วนความคิดเห็นถึงเรื่อง Snyderbot เนี่ยก็เรียกว่าพูดยากนิดนึงนะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่ากลุ่มบุคคลนี้คือใคร โดยคนส่วนใหญ่ที่ตามข่าวกันมาคงชินกับคำว่า Snyderbot Snyderbot มาจากกลุ่มแฟนคลับที่สนับสนุนแซ็ก สไนเดอร์อย่างสุดโต่ง ไม่รู้ว่าผู้กำกับแซ็ก สไนเดอร์ต้องการแบบนี้หรือเปล่านะ โดยผลงานของเขาในจักรวาล dceu เคยเป็นหัวเรือใหญ่ในการนำจักรวาล dceu ช่วงแรก และกำกับภาพยนตร์ เช่น Man of Steel Batman v Superman และ Zack Snyder Justice League บทบาทวีรกรรมของ Snyderbot เนี่ย ถ้าที่เราจำกันได้ เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นมาก็เป็นเรื่องของ Hashtag Release the Snyder Cut ผ่านแพลตฟอร์ม X ในตอนนั้นก็ยังเป็น Twitter นั่นแหละ จนเกิดเป็นการสร้างภาพยนตร์ Justice League Snyder Cut ขึ้นมา ที่เราได้ดูผ่านกันแพลตฟอร์ม Max นะ ที่มีความยาว สี่ ชั่วโมง แถมมีความแตกต่างกับเวอร์ชั่นของ Joss Whedon อย่างชัดเจน ทั้งเรื่องบทและงานภาพขาวดำ หรือจะเป็นบทของตัวละครบางอย่างรวมถึง ซี จี ไอ หนวดด้วยนะ แรกๆก็มาดีหลังๆจึงเริ่มมีความ toxic ขึ้นมาเรื่อยๆ ทั้งในเหตุการณ์ แฮชแท็ก Restore the Snyderverse พยายามกดดันให้ Warner คืนจักรวาล dceu ให้กับแซ็ก สไนเดอร์ หลังจากที่ทางค่ายยอมปล่อย Snyder Cut ออกมาฉายสักพัก พวกเขาต้องการภาคต่อของภาพยนตร์ที่เหลือ เช่น Man of Steel สอง ภาพยนตร์ batman หลังจากการขึ้นมาของ jame gun และปีเตอร์ซาฟาน การขึ้นมารับตำแหน่งในตอนนั้นจักรวาลค่อนข้างที่จะมีปัญหา รวมถึงการปิดตัวของจักรวาล dceu ในช่วงท้ายๆ ออกมาไม่ดีทั้งรายได้และคำวิจารณ์ ทำให้แฟนๆ หลายคนเข้าใจผิดว่า jame gun และปีเตอร์ซาฟานเป็นคนทำลายจักรวาล dceu และหลายคนก็ที่เข้าใจผิดและก็โทษกันว่า jame gun และปีเตอร์ซาฟานหลังจากขึ้นมาบริหาร พวกเขาตัดภาพยนตร์หลายๆเรื่อง หรือการแทรกแซงภาพยนตร์ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ และทำให้คนดูไม่ชอบ ซึ่งเรื่องทั้งหมดก็น่าจะเป็นเรื่องปลอมนั่นแหละ เพราะตัว jame gun กับปีเตอร์ซาฟานก็เคยออกมาบอกนะว่า เขายังปล่อยให้จักรวาล dceu โลดแล่นไปสักพักจนกว่าจะถึงเวลาของมันเอง หลังจากนั้นกลุ่มคนเหล่านี้เริ่มมีการปลุกปั่นข้อมูลเท็จ การให้ข่าวสัมภาษณ์ปลอมของเหล่านักแสดง dcu อย่างเรเชลบอสนาฮานที่มีการบิดเบือนข่าวออกมาทำให้แฟนๆหลายคนเข้าใจผิดไปเยอะ โดยเท่าที่เราจำได้เหมือนเป็นการพูดถึงภาพยนตร์ซูเปอร์แมนที่เธอได้ออกมาบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้เหมาะกับทุกคน อาจจะถูกใจเฉพาะบางส่วน แต่บางส่วนก็ไม่ชอบ แน่นอนว่าเธอก็ได้ออกมาบอกถึงเรื่องนี้ว่าเธอไม่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ทั้งหมดคือข่าวปลอมครับ วีรกรรมล่าสุดของ Snyderbot ถ้าเห็นอย่างโจ่งแจ้งก็เป็นเหตุการณ์ Snyderbot ออกไปต่อว่าวิจารณ์องค์กรการกุศล ในคลิปที่แล้วนะไปฟังกันได้ โดยชื่อว่าองค์กร Re Artist ที่ออกมาระดมทุนการฉายซูเปอร์แมน เรื่องต่อมากับตัวอย่างสุดท้ายของซูเปอร์แมนในชื่อ Ticket on Sale ตัวอย่างนี้น่าจะเป็นการเปิดเผยรายละเอียดฉากต่างๆ รวมถึงซีนต่อสู้ของซูเปอร์แมนเล็กน้อยให้พอหอมปากหอมคอกันบ้าง ฉากแรกน่าจะเป็นฉากที่ซูเปอร์แมนช่วยชีวิตคน ยี่สิบ คนจากเหตุการณ์อาคารถล่มกลางเมือง ซีนนี้น่าจะมาจากตามไอตัวหนังสือพิมพ์ที่เคยปล่อยออกมาในวันที่หก เหตุการณ์นี้น่าจะเป็นเนื้อเรื่องช่วงต้นๆเรื่องเลย ถัดมาเล็กลูเทอร์ได้บุกเข้าไปป้อมปราการแห่งความสันโดษ พร้อมทัพด้วย The Engineer และอัลตร้าแมนเข้ามาทำลายถึงภายในป้อมปราการและทำลายที่รับแสงแดดที่เราเคยเห็นผ่านๆในฉาก sneak peek ที่ผ่านมา แสดงให้เห็นว่าซูเปอร์แมนเวอร์ชันนี้ไม่ได้มี healing เทียบเท่ากับภาคก่อนๆ พร้อมกับทิ้งท้ายว่าจะทำลายซูเปอร์แมนและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเขา ก่อนที่จะมีการปรากฏตัวแวบๆของมิสเตอร์แฮนซัม ที่มีการถูกเล่าผ่านนิยาย ใครอยากรู้เรื่องนี้ต้องไปตามกันเองนะ ในตัวอย่างนี้เราจะได้เห็นฉากต่อสู้มากขึ้น และหนึ่งในฉากไฮไลท์เลยเป็นฉากที่ซูเปอร์แมนได้ถูกชายปริศนายิงเลเซอร์ใส่ ที่พวกเราหลายๆคนคงคาดกันว่าเป็นอัลตร้าแมนที่หน้ากากหลุด ทำให้แฟนๆหลายคนได้พูดถึงกันว่ามีความคลับคล้ายคลับคลากับเฮนรี่แควิล เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่าต้องรอดูกันอีกทีครับ รวมถึงการปรากฏตัวของเบบี้โจอี้ลูกชายของเมตาโมโฟ ฉากนี้น่าจะเป็นฉากที่ซูเปอร์แมนได้บุกเข้าไปช่วยเบบี้โจอี้กลับมาหาตัวเมตาโมฟอร์นะ หรืออาจจะมีความสามารถหรือพลังที่เราไม่รู้กันได้นะ อันนี้ต้องคาดเดาอย่างเดียวนะ สิ่งที่เราทำได้แน่นอน หลังจากที่ดูตัวอย่างนี้มาหลายๆรอบนะ ทั้งการไล่สีภาพต่างๆ เอฟเฟกต์แสงสีจัดเต็ม ฉากบินที่ดูโอเคขึ้นมากเลยนะ ยกเว้นฉากบินช่วงท้ายๆที่เป็นการโปรโมทของ ไอแม็ก อันนี้ไม่รู้ว่าทำขึ้นมาเพื่อโปรโมทอย่างเดียวหรือเปล่า อาจจะไม่ได้อยู่ในภาพยนตร์ เนื้อหาส่วนที่เหลือผมว่าทุกคนน่าจะเห็นกันหมดแล้ว เราขอเล่าไว้แค่นี้ละกัน ข่าวน่าสนใจต่อมา เมื่อวันก่อน jame gun ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทางสำนักข่าว Rolling Stone ได้ออกมาพูดถึงความรู้สึกของตัวเองและชีวิตการกำกับภาพยนตร์ฮีโร่ รวมถึงปัญหาต่างๆใน dceu ตอนนี้ jame gun ได้ออกมาบอกถึงสถานะ batman ภายในจักรวาล dceu ว่า ตอนนี้ผมกำลังทำงานร่วมกับนักเขียน batman และพยายามทำให้ดีที่สุด เพราะเขามีความสำคัญอย่างยิ่งในจักรวาล dceu เช่นเดียวกับ Wonder Woman นอกเหนือจากงานที่ผมทำในโปรเจกต์ต่างๆที่กำลังดำเนินอยู่ การทำให้ Wonder Woman และสคริปต์ของ batman ของเราเสร็จสมบูรณ์ รวมถึงได้บอกสถานะของ batman ในจักรวาล Elseworlds ที่นำแสดงโดยโรเบิร์ตแพตติสัน ว่าตอนนี้ยังไม่ถูก cancel ถึงแม้ผู้กำกับแมรี่จะมีความช้า แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ดูแน่นอน กำหนดฉายคร่าวๆคือปี สองพันยี่สิบเจ็ด ไม่รู้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้ไวขึ้นหรือช้าอีกหรือเปล่า เพราะตัวบทเองก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วง เพราะเลยมาตั้งแต่ช่วงเมษาแล้วที่ว่าบทมันจะเสร็จ แต่ในตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามันยังไม่เสร็จนะ อาจจะมีการปรับแก้ของตัวผู้กำกับแมรี่ให้มีความพอใจมากขึ้นนะ และ jame gun ได้บอกถึงเหตุผลที่เปลี่ยนชื่อซูเปอร์แมนจากชื่อภาพยนตร์ซูเปอร์แมนเลกาซี่เหลือเพียงชื่อภาพยนตร์ซูเปอร์แมน jame gun อธิบายว่าการตัดคำว่า Legacy ออกจากชื่อภาพยนตร์ซูเปอร์แมนเป็นการตัดสินใจร่วมกับทีมงาน เพราะ Legacy อาจทำให้เข้าใจผิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการเล่าเรื่องซ้ำในอดีต แทนที่จะเป็นการมองไปในอนาคต ซึ่งที่พูดออกมาอย่างนี้ก็แน่นอนครับว่าภาพยนตร์ Supergirl Woman of Tomorrow ก็โดนเปลี่ยนกลายเป็นชื่อภาพยนตร์ Supergirl เฉยๆ และได้บอกถึงความคาดหวังของรายได้ภาพยนตร์ Superman jame gun กล่าวว่าเขามีความสุขมากกับผลงานที่เป็นรายได้สองเท่าของงบประมาณภาพยนตร์ และไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเสมอไป เขามองว่า superman เป็นเพียงชิ้นส่วนหนึ่งของปริศนาและไม่ใช่ปริศนาทั้งหมด ถ้าที่ jame gun พูดก็ ห้าร้อย ล้านใช่ไหม จากทุนสร้าง สองร้อยห้าสิบห้า ล้านก็ตีกลมๆไป หกร้อย ล้านเลย แต่ถ้าเอาแบบอุ่นใจก็ แปดร้อย ล้านนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยนะ แต่คิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะมีความคาดหวังเกินพันล้านแน่นอน และได้มีการพูดถึงการยกเลิกโปรเจกต์ภายใน dceu jame gun เปิดเผยว่ามีการยกเลิกโปรเจกต์ภาพยนตร์ใน dceu หนึ่งเรื่อง ในตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องไหน ถ้าที่เราคาดการณ์ก็น่าจะเป็น The Authority หรือ เอส จี ที Lock เนื่องจากบทภาพยนตร์ยังไม่พร้อมแม้ว่าจะได้รับคำอนุมัติแล้วก็ตาม เขาย้ำถึงความมุ่งมั่นของ ดี ซี Studio ที่จะไม่เดินหน้าโปรเจกต์จนกว่าภาพยนตร์จะอยู่ในจุดที่ดี ไม่รู้ว่าที่จะโดนเนี่ยจะเป็น เอส จี ที Lock หรือ The Authority นะ เราก็ต้องรอตามกันอีกที คิดว่าข่าวน่าจะมาในไม่ช้าแหละ น่าจะสักพักหนึ่งก็คงมีการเปิดเผยแล้ว ข่าวยิบย่อยต่อมาอีกเล็กน้อยกำลังพัฒนาโปรเจกต์ Wonder Woman ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มี casting นักแสดง หรือคนเขียนบทให้เราเห็นนะ และเรื่องสุดท้าย jame gun ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือเรื่องการคัดเลือกนักแสดงภาพยนตร์เรื่อง Teen Titans ในฤดูใบไม้ร่วงปีนี้ อันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าข่าวเรื่องนี้จะเปิดตัวตอนไหน เพราะมันคลุมเครือมาตั้งแต่ช่วงต้นปีที่แล้ว ที่บอกว่าแอบมีการพัฒนาภาพยนตร์เรื่องนี้ รวมถึงได้คนเขียนบทคืออันนาโนกิเอล่าคงคิดว่าในปีนี้ก็คงมีการบอกนะว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม หรืออาจจะยังไม่มีการเล่าแค่เป็นการหยิบยกบางอย่างเอามาพูดคุยกันเฉยๆของภาพยนตร์ Teen Titans อ่าหามาในวันนี้ก็อาจจะพูดไม่เต็มปากข้อมูลอาจจะไม่ครบ หรือว่าการพูดที่ค่อนข้างน่าเบื่อ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ